สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดอะตุ๊ก ปิยพงษ์ พีอ่อน ตำนานกองหน้าทีมชาติไทย ได้เปิดชื่อเซ็นเตอร์แบ็กเบอร์1ของเมืองไทยในอนาคต เดอะตุ๊ก ปิยพงษ์ พีอ่อน กองหน้าระดับตำนาน เผยเซ็นเตอร์แบ็กที่จะขึ้นมาเป็นปราการหลังเบอร์1ของเมืองไทยในอนาคตคือโจนาธาน เข็มดี ปราการหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก แม้นักเตะจะดูดื้อไปบ้าง แต่แข้งวัย 21 ปีรายนี้มืออาชีพพอที่จะปรับตัวได้เป็นอย่างดี เขามีความมุ่งมั่นมีแพชชั่นค่อนข้างสูง นักเตะคนนี้จะขึ้นเป็นเบอร์1เซ็นเตอร์แบ็กของเมืองไทยในอนาคต โดยเดอะตุ๊กได้กล่าวว่าโจนาธาน เข็มดี เขาเป็นนักเตะที่ดี ผมชอบความมุ่งมั่นของเขาและแพชชั่นของเขา ไอ้เด็กคนนี้อนาคตเซ็นเตอร์แบ็กเบอร์1ของเมืองไทย อาจจะมีเรื่องพยศบ้างนิดหน่อย แต่ของดีมันต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าเขามืออาชีพพอที่จะปรับตัวได้เป็นอย่างดี แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นเช่นไร สี่แข้งทีมชาติไทยชุดU23 เสริมแกร่งบุกเยือนจีน แมตช์ชี้ชะตาคัดบอลโลกโซนเอเชีย มาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือทีมชาติไทย จ่อได้แข้งใหม่จากชุดU23 บุกเยือนจีน แมตช์ชี้ชะตาคัดบอลโลกโซนเอเชีย ณ สนามเซินหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์ ในวันที่ 6 มิถุนายนนี้ ซึ่งไทยเราจำเป็นต้องเอาชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้น เพื่อโอกาสเข้ารอบ 3 หรือรอบ 18 ทีมสุดท้ายต่อไป โดยสี่แข้งฟอร์มแกร่งจากทีมชาติไทยชุดU23 ชุดทำศึก AFC U23 เอเชียคัพรอบสุดท้ายที่กาตาร์ และมีสิทธิ์ที่ถูกทางมาซาทาดะ อิชิอิ เรียกขึ้นชุดใหญ่เสริมแกร่งบุกเยือนจีนในวันที่ 6 มิถุนายนนี้ นำโดยเอราวัณ การ์นิเย แนวรุกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส ดีกรีกัปตันทีมเยาวชนโอลิมปิกลียง วลิต ชูทอง แนวรับอนาคตไกลจากบีจี ปทุมยูไนเต็ด ชนภัทร บัวพันธ์ เซ็นเตอร์แบ็กเจ้าของส่วนสูง 193 เซน จากบีจี ปทุมยูไนเต็ด และธีรศักดิ์ เผยพิมาย กองหน้าอนาคตไกลจากการท่าเรือเอฟซี เปิดสถิติของศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าทีมชาติไทย กับการลงสนามเป็น 11 ตัวจริงนัดแรกให้กับทีมโอเอช ลูเวนชุดใหญ่ เปิดบ้านอัดสตองดาเรียส 3 ประตูต่อ 1 โดยเกมนี้ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาอยู่ในสนาม 65 นาที โดนบอล 30 ครั้ง มีโอกาสยิง 2 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 1 ครั้ง เลี้ยงบอล 2 ครั้ง สำเร็จ 100% สร้างสรรค์โอกาส 1 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 13 ครั้งจาก 14 ครั้ง คิดเป็นอัตราการแม่นยำ 93% ชนะในการดวลลูกบนพื้น 4 ครั้งจาก 7 ครั้ง ชนะในการดวลลูกกลางอากาศ 1 ครั้ง ถูกทำฟาวล์ 2 ครั้ง และเสียบอล 9 ครั้ง และล่าสุดทางโซเฟสกอร์ สื่อวิเคราะห์สถิติลูกหนังโลก ได้ให้คะแนนศุภณัฏฐ์ เหมือนตาอยู่ที่ 6.7 คะแนน และได้คะแนนสูงเป็นอันดับ 6 จาก 11 ตัวจริง และนัดต่อไปทางโอเอช ลูเวนจะบุกไปเยือนเกงในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้ เวลา 18:30 น.เรามาคอยลุ้นกันว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตาจะได้รับโอกาสลงเป็น 11 ตัวจริงให้กับทีมโอเอช ลูเวนอีกหรือไม่